ครับผมในส่วนของคลิปวิดีโอที่ผ่านมา เนาะเราก็ได้ถักส่วนของห่วงแบบนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เราก็จะมาเย็บแต่นี่ผมเย็บไว้คร่าวๆแล้วนะครับผมอันนี้ผมขึ้นงานไว้ละ นะแล้วก็ใช้ เข็มนะครับ เข็มก้นท้องนะครับนี่ก็ผมก็มีจำหน่ายเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจัดให้นะครับสำหรับชุด เริ่มหัดถักนะครับผม ถ้าเขาเย็บไว้แล้วเนี่ยเขาต้องเลี้ยงให้มันได้ขนาดกันนะครับ เขาก็ประมาณนี้นะครับคือ ความยาวเนี่ยหมายถึงว่าเนี่ยครับในส่วนของห่วงเนี่ยตรงนี้นะครับฐานเนี่ยเขาจะเอายาวหรือเอาสั้นหมดใดเนี่ย มันอยู่ที่การกำหนดของเขานะครับแต่นี่ผมจะทำอยู่ประมาณ7มิล อันนี้มันเคยงานประมาณนี้นะครับเนี่ยผมก็จะมากไปอยู่ประมาณ7มิลนะครับเดี๋ยวขออนุญาต ครับผม มันงานฝีมือเขามันอาจจะบอ เป๊ะนะเพราะว่ามันเป็นงานแฮนด์เมดนะครับผม เนี่ย นี่ผมจะบเย็บตรงกลางนะครับจะเย็บออกมา ออกข้างๆน้อยนะครับ แข็งกับโต๊ะเลยก็ได้ครับ ค่อนข้างแข็งเพราะว่าเชือกล่มที่ผมใช้จะเป็นแบบมีเส้นแกนด้านใน ก็เทคนิคนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณคุณเปิ้ลโพท้องนะครับเพราะว่าแกได้นำมา แบ่งปันไว้นะครับผมก็ขออนุญาตนำมาถ่ายทอดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณไปณที่นี้ด้วยนะครับผม ครับใช้ครีมเพราะว่าบางครั้งมันลื่นนะครับ ขออนุญาตนะครับ ดึงมาเลยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เนาะประมาณนี้เนาะอันนี้เส้นนี้อยู่ตั้งหลังนะ นี่เส้นนี้อยู่หน้า หลอดเข้าห่วงไปเลยครับ ครับแล้วก็เย็บฝั่งเดียวกันนะครับ เห็นไหมมันออกมานี่ละ ปึ๊บ เย็บเพื่อมันขนานกันนะครับได้แนวกัน แต่ค่อนข้างแข็ง นะครับผม ก็ดึงนิดนึง ก็ดึงเข็มนี้ออกเลยครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งที่เรายังบ่ได้เย็บนะ ครับสอดเข็ม ที่มองผ่านกล้องนะครับมันอาจจะยากนิดนึง นะครับ มาสังเกตตอนนี้แหละมันบางครั้งงงกันนะครับ นี่เขาเย็บไปละอันนี้ เราก็เย็บไปนี่เลยครับตามเส้นนี้เลยนะ แต่ส่วนตัวผมจะเย็บลงมาจากเส้นนี้นิดนึงหมายถึงว่าฝีเข็มหนึ่งนะครับ อันนี้ ครับเพื่อมันแทงโดนกันเนาะ ก็ประมาณ1 เซนนะครับของผมนะทำไปทำมาแล้วทักแล้วก็น่าจะ ยาวประมาณ1 เซน ครับ ก็ ครับเย็บเมื่อเย็บได้อย่างนี้ละ สอดห่วง อาจจะงงกันนิดหน่อยนะครับจะพยายามทำช้าๆสอดแล้วก็นะครับเย็บเหมือนเดิมเนี่ย มันต้องแก้แรงนะครับ เราก็มาจัดนี่ จัดดึง ค่อยๆดึงไหล เลยเอานี้มือประคองไว้นะครับไหล มันได้กลาง สังเกตมันจะมีติ่งตรงกลางนะครับ ใช้เข็มนะ ใช้เข็มเกียร์มันลงไปในร่องนะครับมันจะมี แล้วก็มือประคองแล้วก็ดึงสองข้างสองข้างนี่นะครับ ประมาณนี้ ก็ครับ เนี่ยเราก็จะยดกาวร้อนนะครับ ยดกาวร้อน ในส่วนของฐานตรงนี้ ก็ใช้ครีมแต่งนิดนึงนะครับ บีบ ก็ทิ้งกาวแห้งสักพักนะครับ